สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราจะพาทุกๆท่านไปเยี่ยมชมสวนธนพล โดยการดูแลของนายธนพลสายทองนะคะซึ่งเป็น แกนนำเกี่ยวกับเรื่องของเกษตรธรรมชาติเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนของกศน.ตำบลบ้านชวนนะคะซึ่งในระหว่างการเดินทางนี้นะคะพิกัดที่ตั้งของสวนธนพลจะอยู่ที่หมู่ที่แปดบ้านหนองตะไก้ตำบลบ้านชวนอำเภอบำเหน็จนรงค์จังหวัดชัยภูมินะคะระยะทางห่างจากกศน.อำเภอบำเหน็จนรงค์โดยประมาณคือแปดกิโลเมตรนะคะเราจะใช้ระยะเวลาในการเดินทางประมาณสิบนาทีนะคะ สำหรับวันนี้เราก็เดี๋ยวเราก็ออกเดินทางกันเลยค่ะเชิญค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเราก็มาเยี่ยมชมอีกหนึ่งสวนก็คือสวนธนพลนะคะตอนนี้เราก็มาถึงพื้นที่แล้วนะคะซึ่งสวนแห่งนี้อยู่ในเขตพื้นที่ของตำบลบ้านชวนนะคะเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับเจ้าของสวนกันค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ นะคะก็ก่อนอื่นต้องแนะนำให้รู้จักก่อนเลยนะคะเจ้าของสวนแห่งนี้นะคะคุณธนพลสายทองนะคะผู้บริหารจัดการสวนธนพลนะคะแล้วก็อีกท่านหนึ่งนะคะคุณครูพรทิพย์เดชวันค่ะคุณครูหัวหน้ากศน.ตำบลบ้านชวนนะคะ
สวัสดีค่ะ
คุณครูอุศนาพุทธขุนทศนะคะ
สวัสดีค่ะ
ครูกศน.ตำบลบ้านชวนซึ่งก็เป็นทีมผู้ดูแลนะคะและอีกท่านหนึ่งนะคะครูอาสาที่รับผิดชอบพื้นที่ของเราในตรงนี้นะคะคุณครูบุญชยาพันธุพานิชคัตนะคะ ทุกทุกท่านที่อยู่ณตรงนี้คือผู้ที่มีส่วนในเรื่องของการ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการประสานงานการดูแลแล้วก็เจ้าของสวนผู้ซึ่งเป็นผู้บริหารจัดการสถานที่แห่งนี้นะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะก็อยากจะให้ คุณธนพลนะคะแนะนำ ว่าความเป็นมาของสวนตรงนี้นะคะเกิดมาจากอะไรดั้งเดิมเลยสวนที่นี่ทำมาในรูปแบบไหนแล้วก็นำเอาเกษตรธรรมชาติของเราเข้ามาใช้ในหลักการตรงไหนบ้างนะคะ
ครับแต่ก่อนพื้นที่นี้ทั้งหมดมันสิบสามไร่นะครับ แบ่งเป็นพื้นที่ พื้นที่บ้านประมาณสองไร่นะครับพอหลังจากนั้นพื้นที่เดิมมันเป็นพื้นที่ อ่าลุกบ้างแล้วแม่ก็ทำปลูกมันบ้างครับ
อืม
ก็เลยได้ไปเรียนรู้ในการทำเกษตรทฤษฎีใหม่เกษตรธรรมชาติ แล้วก็โคกหนองนาก็เลยเอามาประยุกต์ปรับใช้ ในสวน เพราะว่ามันเป็นการทำเกษตรที่ยั่งยืน แล้วก็ในสวนนี้ของเราเราไม่ใช้สารเคมีเลยนะครับทำเป็นเกษตรอินทรีย์ครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ คร่าวๆประวัติประมาณนี้ครับ
ค่ะงั้นเดี๋ยวเราขออนุญาตเดินชมสวนไปด้วยกันเลยนะคะ
ครับ
เราจะไปดูว่าแต่ละจุดของสวน มีการบริหารจัดการยังไงบ้างนะคะ
กำลังขอเกษตรอินทรีย์ Organic Thailand อยู่
อ๋อทำเรื่องของออร์แกนิกอินทรีย์เกษตรไทยแลนด์นะคะ
ใช่ครับ
แล้วพื้นที่ตรงนี้นะคะใช้เอ่อหลักของเกษตรธรรมชาติตัวไหนเข้ามา ปรับใช้
การใช้วัช วัชพืชนะครับมาหมักเป็นปุ๋ย แล้วก็ใช้น้ำหมักจุลินทรีย์แล้วก็จะมีใช้ถ่าน เป็นถ่าน ที่เราเผาเองแล้วเอามาใช้เป็นถ่านเขาเรียกถ่าน ไบโอ
ทานไบโอ
ครับเพื่อบำรุงดินถ่านบำรุงดิน
อ่าในเรื่องของการปรับปรุงหน้าดินคลุมดินนะคะใช้วิธีการยังไงของสวน
เอ่อ แต่ก่อน เอ่อตามศาสตร์พระราชาเขาไม่ให้ปอกเปลือกเปลือยดิน
อืม
ก็คือเราก็พยายามตัดหญ้าคลุมดินบ้างแล้วก็เอาฟางมาคลุมดินบ้างครับ
แสดงว่าที่สวนจะไม่ใช้ในเรื่องของการไถกลบหรือว่าเอ่อดายหญ้าใช่ไหมคะแต่ว่าจะใช้หญ้าตรงนี้ในการตัดแล้วก็คลุมดินห่มหน้าดินเอาไว้เลยอย่างนี้ใช่ไหมคะอืม
ใช่ใช่ครับ ก็จะเป็นพวกเศษใบไม้เนี่ยเราบางทีเราก็กวาดกวาดไปแล้วก็เอาไปใส่ตามต้นไม้ครับ คือ ใช้วัตถุเอ่อแร่ธาตุที่เรามีอยู่เนี่ยครับเอ่อ เศษใบไม้ใบหญ้าเนี่ยครับหมัก
ค่ะ ค่ะนี้ก็จะมาดูในเรื่องของการบริหารจัดการสวนนะคะอยากจะให้คุณธนพลช่วยแนะนำนะคะว่าใช้หลักการในการปลูกพืชในสวนยังไงบ้างนะคะ
ครับ ก็อย่างพุทรามะนาววงบ่อเนี่ยครับเราใช้ ยาง
อืม
ยางรถแทนแทนวงซีเมนต์เพราะว่าวงซีเมนต์จะมี ค่าใช้จ่ายอยู่ประมาณสามร้อยแต่เนี้ยเรามีค่าใช้จ่ายอยู่ประมาณยี่สิบบาท ต่อต่อต่อวงมะนาวหนึ่งวง
ค่ะ
แล้วเรา ถ้ามะนาวแบบ มันแก่หรือมันเป็นโรคเราสามารถทำลายง่ายกว่าวงวงซีเมนต์ เราสามารถเอาไปปลูกอย่างอื่นได้แล้วสามารถบังคับได้เหมือนวงซีเมนต์เลยบังคับออกนอกฤดูได้เหมือนกัน
อืม อ๋อ
การดูแลก็จัดการง่าย
ค่ะ
ประหยัดต้นทุนครับ
เรียกว่า เรื่องของเกษตรธรรมชาติช่วยในการลดต้นทุนลงไปได้เยอะใช่ไหมคะเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นในส่วนของปุ๋ยเคมีเอ่อ
ใช่ครับ
ยากำจัดวัชพืชยากำจัดศัตรูพืชทั้งหลายแหล่นี้เราจะไม่ใช้กันเลยเนาะ
พวก ครับ ใช่แล้วเราก็จะปลูกพวกพืชหลากหลายก็คืออันนี้ก็เป็นโกโก้นะครับ
อ่า
โกโก้แล้วก็จะปลูกตะไคร้รอบรอบ รอบรอบๆเอ่อ วงวงมะนาวนะครับ
อืม เอ๊ะไม่ทราบว่าการที่เราเอาเอาตะไคร้มาปลูกในรอบๆวงมะนาวหรือว่าปลูกไว้รอบๆกับพืชต้นอื่นเนี่ย เขาเขามีส่วนช่วยเรายังไงคะในส่วนของตะไคร้
อ่าหนึ่งคือน้ำที่ที่ลงไปในวงบ่อมันมันก็ชุ่มนะเราก็ปลูกไปแล้วอีกอย่างหนึ่งใบตะไคร้ก็กันแมลงด้วย
อ๋อ
ก็ได้ประโยชน์สองต่อ
ค่ะ ทีนี้เอ่อสวนแห่งนี้นะคะ ทราบมาว่าสวนแห่งนี้ เคยเป็นพื้นที่ในการศึกษาดูงานแล้วก็จัดกระบวนการเรียนรู้ให้กับหน่วยงานอื่นๆด้วยใช่ไหมคะไม่ทราบว่ามีหน่วยงานไหนบ้างที่เข้ามาใช้บริการกับทางสวนเรา
ครับ ก็จะมีกศน แล้วก็
อ่าชุมชน
พัฒนาชุมชนครับ
อืมส่วนใหญ่กิจกรรมที่ให้เรา จัดให้ โดยโดยทั่วไปแล้วอะค่ะจะเป็นลักษณะไหนบ้างคะ
ก็จะเป็นการการเรียนรู้ในการทำอ่าเกษตรปลอดสารพิษครับแล้วก็ลดต้นทุนแล้วก็ ทาอ่าการ อ่าทำเกษตรแบบยั่งยืน
อืมถือว่าครบวงจรนะคะ
ครับ
ตั้งแต่เรื่องของการ เอ่อจัดกระบวนการเรียนรู้การ สาธิตการให้คำแนะนำคำปรึกษาเรียกว่าส่วนนี้ครบวงจรมากๆเลยนะคะ
ครับ
และทีนี้ขออนุญาตสอบถามท่านหัวหน้านะคะคุณครูพรทิพย์ในเรื่องของเอ่อการนำนักศึกษาเข้ามาศึกษาดูงานที่สวนธนพลแห่งนี้ไม่ทราบว่าทางกศน เอ่อตำบลบ้านชวนนำนักศึกษาเข้ามาดูงานที่นี่บ่อยมากน้อยแค่ไหนคะกิจกรรมอะไรบ้าง
ก็จะเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ ก็คือจะเป็นของ เอ่อเป็นนักศึกษาพานักศึกษามาดูงานประมาณสามถึงสี่ครั้งนะคะ
อืม
ค่ะ แต่ละ
หลักๆเลยเป็นโครงการยังไงคะ
ใช่ค่ะ หลักๆเลยก็จะเป็นโครงการในเรื่องของ เอ่อ บรรยายอบรมให้ความรู้แล้วก็เป็นเรื่องของการสาธิตนะคะ ในแปลงว่ามีอะไรบ้าง
อืม
อ่า
แสดงว่ากลุ่มเป้าหมายแต่ละครั้งนี่เยอะไหมคะ
ก็เยอะอยู่ค่ะประมาณครั้งละประมาณยี่สิบ ถึงประมาณ เอ่อ เป็นร้อยก็มีค่ะของแต่ละครั้งแต่ละรอบ
อ๋อ ผลตอบรับ
ผลตอบรับค่อนข้างเยี่ยมค่ะเพราะว่าแต่ละที่แต่ละที่ใช่เขาก็ถือว่าสถานที่มันไม่ไกล
ค่อนข้างเยี่ยมเลย โอ้ อ่า
อยู่ใกล้ๆบ้านเจ็ดตำบลก็สามารถเข้ามาศึกษาดูงานได้ง่าย
อ่า
อ่าสถานที่เดินทางก็เส้นทางการเดินทางก็ง่ายค่ะ
เอ่อเรียกว่า ครบวงจรนะคะพื้นที่อยู่ไม่ห่างไกล นะคะสามารถเข้ามาศึกษาดูงานได้ ง่ายๆเลยนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งกระบวนการในการศึกษาดูงานทางสวนก็มีตอบโจทย์ให้เราครบวงจรใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อื ทีนี้อ่าคุณธนพลคะ
ครับ
สวนของเราเนี่ย ตอนตอนนี้อ่ะเราเรียกว่าเราปรับมาใช้เป็นเกษตรทฤษฎีใหม่แล้วก็เกษตรเอ่อธรรมชาติใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ทีนี้อยากอยากจะทราบว่าความแตกต่างอ่ะจากที่แต่ก่อน
ครับ
เรายังเป็นเกษตรแบบดั้งเดิมอยู่เนาะ
ครับ
ก็วิธีการก็จะเป็นแบบดั้งเดิมกับตอนเนี้ยที่เราปรับมาเป็นเกษตรเอ่อทฤษฎีใหม่เกษตรธรรมชาติเนี่ย
ครับ
มีความแตกต่างยังไงคะ
หนึ่งเลยเราลดต้นทุนการการอ่าการการใช้ปุ๋ยเคมี
ค่ะ
ต้นทุนเราก็ต่ำ ดินเราก็ดีขึ้น เรา
อืม
มันเราแบบว่าไม่ต้องไปพึ่งพาสารเคมีหรือปุ๋ยเคมีเลย แล้วอย่างสุขภาพเราก็ดีขึ้น
ค่ะ
คือเราสามารถกินอาหารที่ปลอดภัยที่ไม่ต้องกังวลว่าเฮ้ยเขาใส่สารไม่ใส่สารคือเราปลูกเองกินเองปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
อืม เรียกว่าสวนที่นี่คือเด็ดจากต้นแล้วกินได้เลย
ใช่ครับ
เนาะความปลอดภัยสูงร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ เอ่อแล้วในเรื่องของรายได้จากสวนล่ะคะ สร้างรายได้ให้เราในส่วนไหนบ้างตอนนี้
ก็ตอนนี้ก็จะเป็นพืชหมุนเวียนนะครับ ก็จะเป็นพุทราเลยเป็นพืชหลักของสวนนะครับ พุทราแล้วก็จะมี ฝรั่งแล้วก็
อืม
เผาถ่านครับ
อือฮึ เรียกว่าสร้างรายได้แบบ แบบเอ่อรายวันรายสัปดาห์รายเดือนรายปีให้เราได้
ครับ
ไม่มีขาดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับอย่างน้อยถ่านถ่านเผาก็วันหนึ่งก็วันละสองร้อยสามร้อยได้สามร้อย
อ่า ค่ะ และที่สำคัญคือฐานที่ได้นี่เรายังสามารถได้น้ำส้มควันไม้มาใช้ประโยชน์อีกเนาะ
ใช่ครับ
อืม
ได้สองประโยชน์สองต่อ
ได้ประโยชน์สองต่อเลยไม้ที่สวนนี่ก็ ครบวงจรตั้งแต่ไม้ใหญ่ ไม้กลาง
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ไม้ห้าระดับมีครบหมดเลย
ปลูก ไม้ห้าระดับ สูงกลาง
เตี้ยต่ำจะเลี่ยดิน
เตี้ยลิต่ำเตี้ยดิน
ใต้ดิน
อืมใต้ดินนะคะ
ใต้ดิน มีหมดเลยครับ
มีหมดเลยข้างหน้านี่เป็นสวนอะไรคะ
อ่าเป็นสวนพุทราแล้วก็
สวนสวนพุทรา
เราจะทำเป็นล็อกๆครับเนี่ยในร่องนี้เราก็ปลูกเผือก
อ่า
ร่องไส้ไก่โอ้เผือก
อืมไส้ไก่เป็นโครงไส้ไก่ที่เราปรับมาเป็น
คลองไส้ไก่
ครับ
เผือกเนาะ
ใส่ใส่เผือกในร่อง
อ่า
งอกหลังงอก
กำลังงอกเลยนะคะ ด้านนี้เป็นหมันฝรั่งไอเป็นหน่อไม้ฝรั่ง
หน่อไม้ฝรั่งครับ
หน่อหน่อไม้ฝรั่งนี่ให้ผลยังไงคะ
พอดี ทุกวันนะครับ
ทุกวัน
เราเก็บแต่อันนี้ยังไม่ได้ดูแล <laughs> เลยรกหน่อย <laughs> ปล่อยเก็บเมล็ดพันธุ์มันครับ
อ๋อเป็นเครื่องเก็บเมล็ดพันธุ์อยู่เนาะ
อืม
อย่างนี้ก็จะเป็นโซนพุทราแล้วก็เป็นอ่าหน่อไม้ใส่ตรงลืมแล้ง
นี่ผลผลิตที่ได้
ครับนี่กำลังออก
เอ่อการตอบรับของของ ลูกค้าอะค่ะ
ครับ
ที่ทางสวนเราบริหารจัดการเนี่ย ในเรื่องของผลผลิตในเรื่องของรสชาติหรือว่าเอ่อผล ที่ได้อะค่ะเป็นยังไงบ้างคะแตกต่างยังไงกับเอ่อเกษตรแบบ
ครับ
ที่เขาใช้ ปุ๋ยเคมีกัน
อ่าคือถึงผลผลิตเราเราจะต่ำแต่ เรามีคุณภาพนะครับ
ที่ไหนนะ
ส่วนมากคนจะเข้ามาเก็บในสวนเองเลย
อืมให้เก็บในสวนได้เลย
คนจะ อ่าครับ ก็คือเขาส่วนมากเขาจะชอบมาเก็บในสวน ว่า มันจะมีความปลอดภัยแล้วเขาเลือกเก็บได้
อ่า รสชาติแตกแตกต่างไหมคะ
คือแตกต่างกันเยอะครับเพราะว่าเราเราไม่กังวลเรื่อง จะขาดทุนอะไรเพราะว่าเราต้นทุนเราต่ำ
อ่า
เราก็สามารถเอื้อเฟื้อแบ่งปันกันได้
ชิมได้อิ่มเมื่อไหร่ค่อยค่อยค่อยซื้อกัน
อ่าสโลแกนอิ่มก่อนค่อยซื้อครับ
<laughs> อิ่มก่อนค่อยซื้อนะคะ <laughs> ค่ะก็ ก็ต้องสำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณทางสวนธนพลมากๆนะคะ ที่ให้เราเข้ามาเยี่ยมชมนะคะ
ครับ
เอ่อเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งท่านที่เป็น แกนนำนะคะ แกนนำเกษตรธรรมชาติเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนของกศนอำเภอบำเหน็จนรงค์ของเราที่มีพื้นที่ให้กับพวกเราได้เข้ามาศึกษาดูงานอย่างครบวงจรนะคะ และในโอกาสต่อไปนะคะ เราก็คงจะขออนุญาตเข้ามาเยี่ยมชมสวนแบบนี้เป็นระยะระยะนะคะ เพื่อนำเอาเกร็ดความรู้จากสวนนะคะ ไปบอกต่อแล้วก็ขยายต่อให้กับสวนอื่นๆ ในเขตพื้นที่ของตำบลบ้านชวน แล้วก็เขตพื้นที่ของอำเภอบำเหน็จนรงค์ด้วยนะคะ
ครับ
ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ